สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจกับดิฉันจินตนาทิพยรัตน์กุลค่ะวันนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายและกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจนะคะหรือที่เรียกกันว่าซุปเปอร์บอร์ดซึ่งเป็นหน่วยงานที่จะเข้ามาดูแลการฟื้นฟูกิจการของรัฐวิสาหกิจที่ประสบปัญหาการขาดทุนทั้ง 6 แห่งนะคะประกอบด้วยการรถไฟแห่งประเทศไทยบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME Bank นะคะธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนและบริษัท TOT จำกัดมหาชนค่ะโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติจะเป็นประธานการประชุมในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับแผนการลงทุนของรัฐวิสาหกิจที่ต้องผ่านความเห็นชอบจากบอร์ดของรัฐวิสาหกิจแต่ละแห่งเองนั้นขณะนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยก็ต้องติดตามกันดูว่าภายหลังการหารือในวันนี้แล้วจะมีทิศทางหรือว่ามีการอนุมัติแผนการฟื้นฟูออกมาอย่างไรค่ะ ส่วนทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นและตลาดเงินก็ยังคงเป็นอีกประเด็นร้อนที่ต้องติดตามนะคะโดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของเงินบาทซึ่งเช้านี้ยังคงแข็งค่าต่อเนื่องเคลื่อนไหวต่ำกว่าระดับ32บาทต่อเหรียญสหรัฐอีกครั้งและมีทิศทางแข็งค่ามากกว่าสกุลอื่นๆในภูมิภาคค่ะเนื่องจากว่ามีเงินทุนจากต่างชาติไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องประกอบกับการเมืองของไทยในขณะนี้นะคะเริ่มมีการแต่งตั้งองค์กรต่างๆจึงเป็นปัจจัยกดดันค่าเงินในช่วงนี้ค่ะ ส่วนแนวโน้มเศรษฐกิจที่ปรับตัวดีขึ้นนะคะซึ่งส่งผลให้ผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นในการใช้จ่ายยืนยันได้จากธุรกิจบัตรเครดิตนะคะที่เริ่มมีการแถลงผลประกอบการครึ่งปีแรกมีกำไรเพิ่มขึ้นโดย KTC ค่ะมีกำไรสุทธิกว่า800ล้านบาทโดยเฉพาะช่วงไตรมาสที่2กำไรเพิ่มขึ้นถึง58%ค่ะ นายรัฐเทียนศรีมงคลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบัตรกรุงไทยหรือว่า KTC เปิดเผยค่ะว่าเป็นเรื่องน่ายินดีที่สภาวะเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มดีขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะที่ปัญหาต่างๆกำลังได้รับการแก้ไขนะคะส่งผลให้ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคปรับตัวสูงสุดในรอบปีซึ่งยืนยันได้จากผลประกอบการ KTC ในครึ่งปีแรกที่มีกำไรสุทธิ826ล้านบาทโดยเฉพาะในช่วงไตรมาสที่ 2 มีกำไรสุทธิ 471 ล้านบาท เพิ่มขึ้น58%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และเพิ่มขึ้น33%หากเทียบกับไตรมาสแรกของปีนี้ค่ะ โดยธุรกิจเติบโตดีทุกด้านปริมาณการใช้จ่ายสูงขึ้น7%หนี้เสียลดลง โดยหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า NPL บัตรเครดิตลดเหลือ2% และ NPL สินเชื่อบุคคลเหลือเพียง1.2% นะคะในขณะที่หนี้ศูนย์ได้รับคืน 421 ล้านบาท เพิ่มขึ้น24%จากช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ ขณะที่คณะกรรมการบริหารขสมก.ชุดใหม่นะคะประชุมเตรียมความพร้อมโครงการจัดซื้อรถเมล์ NGV กว่า 3,000 คัน พร้อมเตรียมสรรหาผู้อำนวยการขสมก.คนใหม่ด้วยค่ะ พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ประธานคณะกรรมการบริหารองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารชุดใหม่นัดแรกค่ะโดยจะมีการพิจารณารายละเอียดโครงการจัดซื้อรถเมล์ NGV จำนวน 3,183 คัน เพื่อทดแทนรถเก่าที่ใช้มานาน ซึ่งอาจส่งผลต่อความปลอดภัย เมื่อนำมาวิ่งให้บริการกับประชาชน อีกทั้งมองว่าไม่คุ้มค่ากับการซ่อมบำรุงโดยกระทรวงคมนาคมได้เสนอเรื่องให้คสช.พิจารณาแล้วนะคะ คาดว่าจะได้รับการอนุมัติโครงการในเร็วๆนี้สำหรับการจัดซื้อรถใหม่เป็นส่วนหนึ่งของแผนฟื้นฟูกิจการขสมก.ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาการขาดทุน เพราะว่าจะทำให้ต้นทุนในการดำเนินการและเชื้อเพลิงต่ำลง อีกทั้งจะนำระบบ e-ticket เข้ามาใช้ในการให้บริการด้วย ซึ่งเชื่อว่าประชาชนจะหันมาใช้บริการมากขึ้น เนื่องจากจะได้รับบริการที่สะดวกสบายและมีมาตรฐานที่ดีขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ คาดว่าวันนี้เองที่ประชุมคณะกรรมการบริหารขสมก.อาจจะมีการพิจารณาเรื่องของการสรรหาผู้อำนวยการขสมก.คนใหม่ด้วย เพื่อเข้ามาบริหารงานของขสมก.โดยเร็วที่สุดค่ะ ส่วนบรรยากาศการซื้อขายหุ้นไทยวันนี้นะคะ ดัชนีปรับตัวลดลง หลังจากที่เมื่อวานนี้พุ่งขึ้นไปได้กว่า 20 จุดค่ะ ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมากลับมายืนในแดนบวกอีกครั้ง หลังได้รับแรงหนุนจากรายงานผลประกอบการของกลุ่มบริษัทไบโอเทคค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์เพิ่มขึ้นไปได้ 91.25 จุด ปิดที่ 16,651.80 จุด NASDAQ เพิ่มขึ้นไป 44.88 จุด ปิดที่ 4,434.13 จุด และ S&P 500 นะคะ เพิ่มขึ้นไปได้ 12.97 จุดค่ะ ฝั่งตลาดหุ้นเอเชีย ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวนะคะ ปิดภาคเช้า ในวันนี้เพิ่มขึ้นไป 90.99 จุด แตะที่ระดับ 15,304.62 จุด หลังเงินเยนอ่อนค่าลง ขณะที่ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ ปรับตัวลดลงไปตามทิศทางของตลาดหุ้นจีนค่ะ หลังผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของจีนในเดือนกรกฎาคมขยายตัวชะลอลง โดยดัชนีลดลงไป 18.79 จุด ปิดที่ 24,871.55 จุด ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะ ปิดภาคเช้าในวันนี้ดัชนีปรับตัวลดลงไป 0.97 จุด สวนทางกับช่วงเปิดตลาดที่ปรับตัวขึ้นไปได้กว่า 7 จุดค่ะ ปิดภาคเช้าวันนี้ที่ระดับ 1,543.58 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า 30,000 ล้านบาท ด้านสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังเกิดความกังวลเรื่องของการส่งออกน้ำมันดิบจากลิเบียและอิรักค่ะ โดยที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐ ปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาปรับเพิ่มขึ้นไปได้ 22 เซนต์มาอยู่ที่ 97 เหรียญ 59 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนเบรนท์ตลาดลอนดอนค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นไปได้ถึง 1 เหรียญ 26 เซนต์มาอยู่ที่ 104 เหรียญ 28 เซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ ราคาร่วงลงไปอย่างหนักค่ะ ส่วนราคาทองคำในประเทศนะคะ ยังคงที่จากเมื่อวานโดยทองคำแท่งรับซื้อคืนที่บาทละ 19,750 บาท ขายออก 19,850 บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกที่บาทละ 20,250 บาทค่ะ